ก็ให้ลูกศิษย์เราไปดักตีมันสิ อาจารย์เอาลูกศิษย์มาเดี๋ยวผมเทรนให้ว่าทำยังไงจะไม่มีพยานหลักฐาน ทำไงตำรวจจะจับไม่ได้ ดักเลยมันจะได้ไม่มีปากพูดอีกมึงหนุ่มๆเนี่ยอาจารย์ช่วยถีบให้จมูกยุบหน่อย
เหมือนจะงานเข้าพลตำรวจโทเรวัชแล้วล่ะค่ะ เมื่อชาวเน็ตไปขุดคลิปที่ท่านเรวัชกำลังสอนให้กระทืบโน้สอุดมทำไงให้ไม่ผิดกฎหมาย หลังจากที่เจ้าตัวออกมาพูดเรื่องความพอเพียงทำเอาท่านเรวัชถึงกับเดือดจัด กลายเป็นคลิปที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง หลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เผยแพร่คลิปของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดตอนหนึ่งระหว่างพูดคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งว่าทำยังไงถึงจะสั่งสอนโน้สอุดมได้แบบที่ตำรวจจับไม่ได้
ก็ให้ลูกศิษย์เราไปดักตีมันสิ อาจารย์
เนี่ย ผมวินัยอันนี้เอาฟัง
อาจารย์อย่างนี้
อ่าฮะ
อาจารย์เอาลูกศิษย์มาเดี๋ยวผมเทรนให้ว่าทำยังไงจะไม่มีพยานหลักฐาน ทำไงตำรวจจะจับไม่ได้
เอา
และไอ้ที่อาจารย์ฝึกกระบี่กระบองดีๆนะดักเลย
คืออย่างนี้ใน
มันจะได้ไม่มีปากพูดอีก
กำลังมองว่าเขาในฐานะที่เขาเป็นนักพูดเขาน่าจะ ในลักษณะว่าเอ้ยความเป็นไทยจะต้องมา
ก็ผมยังฝึกเลยกระบี่กระบองอ่ะ
รักษาไว้ใช่ไหม แล้วมาดูถูกมายุชิกยกสังเงาะสังแงะทำเซเซผมอย่างนี้ท่านเลยว่า
ไออาจารย์ทำไมไม่ไปเตะบนเวทีอ่ะ
เพราะว่า เคยมีนักข่าวไปข่าวที่ราชพฤกษ์ผมก็บอกฝากนักข่าวด้วย
เฮ้ยอาจารย์เอาลูกศิษย์มาเดี๋ยวผมแนะนำให้
ฝากนักข่าวไว้นะ นะ โอเคอันนี้ผมบอก
มันจะได้จบเร็วๆ
ฝากนักข่าวด้วยไปบอกโน้ตหน่อยถ้ามีเวทีไหนบอกเชิญอาจารย์วินัยปุ๊บเนาะเดี๋ยวจะทำท่าให้ดูว่าไอ้สังเงาะสังแงะแล้วยังไงมันจะกระบี่กระบองเป็นยังไง
ไม่อาจารย์ท้าไอ้โน้ตต่อยกันเลยมาไอ้โน้ตมา ไอ้โน้ตอ้าวเนี่ยอาจารย์วินัยเนี่ย
เคย
ไอ้มึงหนุ่มกว่าด้วย
คืออย่างนี้
มึงว่ากระบี่กระบองเขาไม่ดีเนี่ย
ใน ผมโอเคผมขออนุญาต ในหน้าที่คุณมีความสามารถในเชิงการพูดคุณจะดูถูกความเป็นไทยไอ้ความเป็นไทยทำไมคุณอยู่ทุกวันนี้
ผมก็พูดผมเรียนกระบี่กระบองมีดสั้น
คุณอยู่ คุณ ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรใช่ไหมครับมันเพราะตรงนี้เราจะต้องดู
ใช่ไหม แม่อาจารย์ ท้าเลยไอ้โน้ตมึงแน่จริงไหมไอ้เอากับอาจารย์วินัยไหม
โอเค
มึงหนุ่มๆเนี่ยอาจารย์ช่วยถีบให้จมูกยุบหน่อย ไอ้ส้นตีน
ก็ฝากไว้เนอะฝากไว้จะพูดจะอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะไม่ใช่อย่าเอาจะสนุก
นะ ไม่ใช่มันไปก้าวล่วงพ่อหลวงที่ผมไม่อยากไปยุ่งกับหรอก
อย่า เอาแต่ สนุกปากอย่างเดียวมันไม่ได้
ไม่ใช่สนุกปากหาแดกไอ้มึงขายบัตรเปล่ามึงพูดให้เขาดูฟรีแบบกูเปล่าเนี่ย นะ ผมไลฟ์สดเนี่ยคนดูฟรีนะ แต่มึงอะเก็บบัตร ไอ้เราศิลปินเต้นกินทำกินพูดแล้วมึงไปก้าวล่วงพ่อหลวงได้ไง ครับสวัสดีอาจารย์อาจารย์ให้ลูกศิษย์มานะผมจะแนะนำ ว่าทำยังไงไม่ให้โดนตำรวจจับ
แม้ได้ทีหาโอกาสหาเวลา
มันไม่เข้าท่า
สวัสดีอาจารย์
สวัสดีสวัสดี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่านเรวัชก็ได้ไลฟ์สดลั่นเดือดถึงโน้สอุดมว่าปากมันเสียไม่เข้าท่าเลยมีมุกอื่นให้เล่นเยอะแยะต้องดัดสันดานมันถ้านั่งอยู่ด้วยณวันนั้นจะขึ้นไปถีบบนเวทีไม่ให้พูดจบหน้าถอดรองเท้าปาใส่หน้ามันจนเกิดเป็นกระแสในสองด้านทั้งเห็นด้วยกับพลตำรวจโทเรวัชและไม่เห็นด้วย แน่นอนว่าหลังจากที่ชาวเน็ตขุดคลิปนี้ขึ้นมาก็เกิดการวิจารณ์สนั่นค่ะว่าสิ่งที่ท่านเรวัชพูดนั้นเหมาะสมหรือไม่แล้วท่านเรวัชจะออกมาเคลื่อนไหวกับคลิปนี้ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ